สติอ่อน สติเราอ่อน สติที่เรารู้รู้ลมหายใจหรือรู้บริกรรมเนี่ยมันอ่อน พออ่อนมันก็วูบมันนะ เออเหมือนกับเราสับพงกนั่นนะสติมันอ่อนมันก็สับพงก ตั้งสติขึ้นตั้งสติกล้านะ ตั้งสติกล้าไหมอาตมานั่งเดิมตาเนี่ยนะกลัวอาตมาหลับ ทำไมกลัวหลับ ก็พักผ่อนน้อยไง นะมีสติกล้าขึ้นมา มีสติกล้าขึ้นมาแล้วไอ้ความที่มัน มันวูบลงไปเนี่ยมันก็จะหาย พอมันหายแล้วนะไอ้ จิตที่มันซึมที่มันที่มันเบาๆเนี่ยนะมันก็จะสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้น สติเต็มที่เลยนะสติกล้าเต็มที่เลยนะ เมื่อกี้เดี๋ยวอาตมาก็ได้ยินหัวใจตัวเองเต้น นี่เราเป็นอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย เต้นตลอดเนี่ยเต้นแรงเห็นเนี่ยนะ นะ มีสติกล้าขึ้นมาอันนั้นมันเริ่มสงบแล้วเป็นอย่างนั้นแหละเริ่มสงบเราก็ชอบคนเราในเวลาสงบมันก็ชอบถ้าชอบคล้อยตามไง ไม่อยากจะทำอะไรนะก็ค่อยสบายสบายอย่างนี้นะนะ ตั้งสติกล้าขึ้นนะถ้าทำได้ตรงนี้นะมันจะปิ้งเลยใสใสแก้วเลยความซึมเศร้าอะไรต่างๆมันหายไปหมดเลยนะ มีสติ
เข้าใจค่ะแต่ว่ามันวูบวูบเสร็จปั๊บ
ใช่มันวูบเราเพราะสติอ่อน
มันเหมือนมันเหมือนจะหายใจ อึดอัดอะค่ะ
อืมมันมันใช่ใช่มันสติเราอ่อน นะไอ้ใครที่ที่นั่นนะโยมที่บอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้น่ะนะไม่ต้องไปหาหมอหมอก็เป็นเหมือนกัน เออให้หาลมหายใจเนี่ยนะ นะอาตมาไปหาหมอเมื่อก่อนนี่นะเขาก็เอาเครื่องพ่นมาพ่นให้มันหายใจโล่งใช่ไหมโอ้ยอาตมาไม่เคยแตะสักครั้งเลยนะพวกเรานะลมหายใจมันเบา เออถ้าเรากำหนดลมหายใจเนี่ยมันจะเบาของมันเองมันเบาอัตโนมัติเลยนะอาตมาเป็นตลอดนะไม่เคยหายเลยนะ แต่ไม่เคยมีปัญหา ลมหายใจมันจะเบานิดเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินหรอกเนี่ย มันจะเบามาก เบาบางทีเนี่ยเดินบิณฑบาตหืม มันหายหยุดหายใจแล้วเหรอเนี่ย ที่เราหยุดหายใจนะพวกเรานะลองดูนะไม่มีปัญหาในเรื่องจะเป็นธรรมชาติเป็นหมดแต่ว่าลมหายใจของเราเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นเหมือนกับที่ธรรมชาติธรรมชาติก็คือ หมายถึงว่ามีน้ำมูกน้ำลายอะไรต่างๆใช่ไหมมีเสลดใช่ไหมล่ะนี่ธรรมชาติแต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันไม่เหมือนธรรมชาติแล้วมันเบา มันจะสบายมันเบามันนิดเดียวเองนะ นิดเดียวแล้วของอาตมาเนี่ยลมหายใจไม่ใช่ออกทีละพร้อมกันนะ หรือว่าวิชาการเป็นยังไงบ้างมันมันออกพร้อมกันนะ อันนี้ไม่ออกแล้วเนี่ย ออกข้างเดียวเนี่ย เนี่ยออกข้างเดียวนะของอาจารย์นะแต่มันสลับกัน เบาสบายเบาจนจนหมดลมหายใจนั่นแหละ แต่ว่าหมดนะให้อย่างที่พูดเมื่อให้ฟังเมื่อเช้าเนี่ยหมดไม่ใช่ว่าหมดโดยเหมือนกับอย่างนั้นไม่ใช่นะหมดก็ให้มันรู้ด้วยนะมันรู้ว่ามันหมด แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้พูดหรอกคำอย่างเงี้ยไม่ไม่มีหรอกมันจะหายไปเอง ลมหายใจหมดจะมีแต่ผู้รู้ทีเนี้ย มีแต่ผู้รู้คือจิตแต่สว่างสวัยตัวเดียวเลยทีเนี้ย ไม่ตายไม่ต้องกลัวตายมันยิ่งโล่งยิ่งสบาย ยิ่งไม่ต้องมากำหนดว่างั้นเถอะหายอย่างเงี้ย นะ และสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นทุกอย่างก็เป็นเหมือนปกติเราแก้ไขไม่ได้นะโรคเลยนะแต่ว่าความรู้สึกของเราที่จะไปรับของเขาน่ะนะที่ไปตีอกชกตัวน่ะมันมันลดลง เป็นนั่นเป็นนี่ก็โอ้ยเป็นมากก็เป็นน้อยเป็นน้อยก็เป็นเป็นมากอย่างนี้น่ะนะ เออ มันเป็นทุกอย่างแต่ว่าความที่ว่าเราไม่สนใจใส่ใจมันก็เลยเบามันสบายขึ้นไง นะ สติกล้าขึ้นนะมันเริ่มดีแล้วมันเริ่มมีสมาธินั่นเนี่ย นะบางทีนะ เอามาก็ถ้าถ้าถ้าไม่มีตัวอย่างถ้าไม่มีไม่มีพยานอาจารย์จะไม่พูดเลยนะ มันนั่งอยู่เขาเปิดพัดลมกันเขาร้อนน่ะนะแต่เรานี่รู้สึกว่ามันเย็นมันเย็นเย็นผ่านลมเหมือนกับลมผ่านอย่างเงี้ยลมมาทั่วทิศเลยนะลมเบาๆด้วย มันผ่านให้มันเย็นเย็นเฮ้เขาทำไมเปิดพัดลมว่าเราทำไมเย็นอย่างเงี้ยนะนะ แล้วมีโยมนะมีเด็ก เขาว่าอาจารย์ทำไมหนูหนูหนูเย็นสบายเย็นเย็นเดินไปไหนก็เย็นเย็นอย่างนี้นะ อย่างนั้นเนี่ย มันอัศจรรย์มันอัศจรรย์มากทำสมาธิเนี่ยนั่นแหละเสียเวลาเพียงน้อยนิดทำชีวิตให้สดใสนะ เสียเวลาไม่มากความทุกข์ยากจะหายไปถึงอยากจะให้พวกเรามาเนี่ยสองเดือนมาอาจารย์มาครั้งหนึ่งนะนะอย่างน้อยบางคนก็บางคนก็หน้าตาสดชื่นขึ้นนะอ่อนวัยทันทีเลยนะ รู้สึกว่าปิ้งทันทีแล้วพวกเราตอบอาจารย์หมดเลยนะแต่ไม่เคยคิดใช่ไหมล่ะ ไม่เคยคิดใช่ไหม เคยได้ยินอาจารย์พูดไหมว่าอาจารย์ไปธุดงค์ป่าช้า นอนป่าช้าไม่รู้ว่าเป็นป่าช้านะผีไม่หลอกนะ เออ ผีไม่หลอกพอพุ่งพอตื่นเช้าขึ้นมามาอ้าวนอนป่าช้าเนี่ยว่าคืนที่สองผีหลอกเลยนะนะ พอหลับผีก็หลับตาม นะพอนอนหลับผีก็หลับตามนะ เข้าใจไหม เข้าใจผีไหมเนี่ย ทำไมคืนแรกผีไม่หลอกอ่ะ เออ นี่แหละก็อันนี้เนี่ยแหละ อาจารย์วีผีหลอกบอกให้รู้ไว้เป็นครูสอนไว้ทั้งใหม่เก่า ว่าได้มีพระธุดงค์หลายองค์เจ้าพากันเข้าป่าช้าแสนน่ากลัวในคืนแรกไม่รู้หมู่หรือจ่าไม่มีใครนำพาหรือว่ามั่ว หลับสบายปางตายไม่รู้ตัวพอรุ่งเช้าทุกคนคงสบาย แต่พอวันที่สองมองรอบข้างช่างอ้างว้างพาหนีคงไม่สายพอมาคิดอีกทีคงน่าอายพระกลัวผีหนีไปคงอายคนคงอายคนในคืนแรกผีไม่หลอกบอกในท่านทั้งกลางวันกลางคืนยืนสงนคืนที่สองผีหลอกหลอกทุกคนแต่พอหลับผีก็หลับตามตามกัน กลางวันเห็นตอไม้เป็นตอไม้กลางคืนเห็นเป็นผีนี่แสบสัน ใครกันแน่ที่หลอกหลอกทุกวันอ้อตัวฉันนี่เองน่าเกรงกลัวมีผีโลภผีโกรธและผีหลงผีทนงผีดีและผีชั่ว ผีไหนๆก็ไม่เท่าเจ้าหลอกตัว ผีมีจริงยังต้องกลัวตัวเราเอ้ย เข้าใจไหม ไม่มีเลยนะพี่น้องนะไม่มีใครมาทำอะไรให้เราเลยนะอย่างที่อาจารย์ตอบปัญหาโยมเนี่ยนะที่ เราไม่ต้องไปแก้ใครแก้ที่ตัวเราเนี่ยจะสงบไปหมดเลย ไม่ต้องไปช่วยใครไม่ต้องไปนำพาใครเพียงแค่ทำตัวเราเลยมันจะมาเอง ตัวเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ไหมพระพุทธเจ้าท่านก่อนจะออกเสด็จบวชนะ พระเจ้าสุทโธทนะใครได้ดูหนังบ้างละครบ้างละครเรื่องพระพุทธเจ้าอ่ะ พระเจ้าสุทโธทนะทำยังไง ไปสร้างเมืองใหม่ให้เลยใช่ไหม สร้างเมืองใหม่เอาคนแก่เอาคนป่วย เอาคนพิการ ไปอยู่เมืองใหม่ ไม่เห็นพระพุทธเจ้าไม่เห็นให้ โอรสเนี่ยเห็นคนแก่คนเจ็บคนป่วยเพราะว่าคนออกบวชเนี่ยเขาจะเห็นความเห็นใจเขาจะมีความเมตตา สุดท้าย กันได้ไหม กันไม่ได้ใช่ไหม เออ พอพระองค์ตรัสรู้แล้วเป็นไงทีเนี้ยพอมาโปรดเป็นไง ฮะ เขาขาดทุนไหมที่เขาคิดแล้วว่าขาดทุนไหม พระพุทธเจ้าว่าถ้าพระองค์อยู่เนี่ยมันก็จะได้แค่ตรงนี้แหละมันจะได้แค่ครอบครัวนี่แหละมีความสุข ชื่นชมกับพระองค์แค่นั้นแหละแหละ แต่พระองค์ยังมีความมีเมตตาต่อสัตว์โลกที่มากมายมากมายมหาศาล พอพระองค์ตรัสรู้แล้วทีเนี้ยสงบหมดไหม พระเจ้าสุโธทนะก็สำเร็จพระนางพิมพาที่ร้องไห้ทุกวันเลยนะ ภรรยาของพระองค์เนี่ยนะมเหสีของพระองค์เนี่ยนะร้องไห้ทุกวันไม่มีเลยวันไหนที่ไม่ร้องไห้เนี่ยนะ ก็ออกบวชเป็นพระอรหันต์พระน้านางซึ่งเป็นผู้เลี้ยงพระองค์ นะเพราะว่า พระองค์ประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาก็ สวรรคตเนี่ยใช่ไหม เจ็ดวันแล้วก็พระเจ้าสุโธทนะก็เอาผู้ภาษาบ้านเราก็เอาน้องเมียน่ะนะมาดูแล พระน้านางมาดูแลพระองค์ออกบวชคนแรกเลยนะ คิดผิดไหมล่ะพระเจ้าสุโธทนะที่ผ่านมาคิดผิดไหม คิดผิดแล้วก็ทุกข์ด้วยต่างหากนะใช่ไหม สุดท้ายยังกล่าวทำไมพระองค์ทำไมไม่พระองค์ไม่มาเทศนากันนี้ข้าพุทธเจ้าฟังก่อนว่างั้น ฟังครั้งแรกได้พระนาคามีเลยนะ ครั้งที่สองสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เห็นไหม ขาดทุนขาดทุนทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรา อดเปรี้ยวกินหวานสละ สุขอันเพียงเล็กน้อยเพื่อความสุขอันยิ่งไพบูลย์เถิด จงสละสุขอันเพียงเล็กน้อยเพื่อความสุขอันยิ่งไพบูลย์ นะ จริงๆนะถ้าเราทำสมาธิไปเนี่ยนะคำสั่งสอนของพระเจ้าที่พวกเราศึกได้ยินมาเนี่ยนะเราชอบศรัทธาหมดเลยนะมันโอ้โหทำได้เลยล่ะทำได้ประทับใจเลยโอ้โหทำไมพระองค์คือไม่ใช่ทำได้แบบความอดทนอดกลั้นนะพวกเรานะคือการสลัดไปเลยว่างั้นเถอะไอ้สิ่งที่พวกเราลุ่มหลงสิ่งที่พวกเราทุกข์ยากลำบากมา กิเลสตัณหาจะมาช้านานนะ มันไม่มีเลยมันหายไปหายไปชนิดที่คือไม่เสียดายเลยว่างั้นเถอะ เมื่อก่อนนี่ฟังว่าไงรู้พวกเรา ครูบาอาจารย์ท่านเทศถึงว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารในพวกเรานี่พูดถึงเรื่องธาตุขันธ์เนี่ยนะ เออพูดถึงเรื่องกิเลสตัณหาตามันเกิด รูปมันก็จะดึงตาไปหูมันก็จะดึงไปหาเสียงอย่างเงี้ย เราพูดเฮ้ยพระครูบาอาจารย์ทำไมถึงเทศอย่างนี้ท่านพูดคือไม่เข้าเลยว่าไงเถอะ ไม่เข้าจิตเข้าใจเลย แต่พอประพฤติปฏิบัติไปโอ้ โอ้โอ้อย่างนี้นะไม่ใช่สิ่งที่คิดเอานะ ไม่ใช่สิ่งที่คิดเอาสิ่งที่ทำเอาว่างั้นเถอะ ขอโทษนะ อาตมาพูดเรื่องนี้อาตมาไม่ได้ใช่มันได้มาศึกษามาก่อนนะ ตำรับตำราอะไรไม่ไม่รู้เลยไม่ไม่รู้เลยว่างั้นเถอะหลับหูหลับตาอย่างเดียวนั่งหลับตานั่งกับกุศลสมาธินี่แหละอย่างเดียว ทำสมาธิอย่างเดียว สองวันเองนะ ทำสองวันเองทำไมทำง่ายขนาดนั้นอ๋อเพราะว่า เราเป็นคนโง่ไง คนฉลาดนะพวกเรามันฉลาดบอกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก ใช่ไหมครูบาอาจารย์บอกอะไรก็ทำดิก็ทำตามแค่นั้นน่ะแล้วก็ทุกวันเลยนะเป็นทุกวันแบบทุกวันสนุกเลยทุกวันว่างั้นเถอะ อัศจรรย์บอกโอ้พุทธเจ้าศาสนาของพุทธเจ้าเราไม่ได้เสื่อมนี่นะอย่างนี้นะนะ นะเอาแค่นี้แหละแค่บอกว่าแค่บอกว่าพวกเราไม่ต้องไปไปตั้งนั่นคนอื่นหรอก ไม่ต้องไปควบคุมคนอื่นไม่ต้องไปกำหนดคนอื่น ทำตัวเราก่อนว่างั้นเถอะถ้าทำตัวเราได้ในทุกทุกอย่างก็สงบเอง พุทธเจ้าทำพระองค์เองนี่ใช่ไหม พระองค์ไม่ได้ช่วยตอนที่พระองค์ยังไม่ได้สำเร็จนะพระองค์ช่วยตอนที่พระองค์สำเร็จแล้ว ทั้งพระบิดาทั้งพระมนานางทั้งพระมเหสีทั้งประยุรญาติทั้งพระโอรสของพระองค์ สำเร็จหมด พ้นทุกข์หมดเลย เห็นไหม เราไม่ต้องทำเราไม่ต้องสอนคนอื่นหรอก มันที่เอามาพูดในโยมฟัง ก่อน บ่ายนี่นะ เนี่ย อาจารย์ เขาอยากอวดอาจารย์นะว่าอาจารย์โยมนะภาวนาไม่สงบโยมเขาไปปฏิบัติบวชชีพราหมณ์ที่ไหนโยมก็ไปโยมก็ไป นะ มันไม่สงบเลยอาจารย์อาจารย์ว่าดีแล้วอาจารย์ว่างี้นะ เอามาพูดแปลกไหมว่าดีแล้วโยมอาจารย์ว่างี้นะ ปกติครูบาอาจารย์ต้องอืมต้องพยายามนะโยมนะ <laughs> อย่างนั้นอย่างนี้นะอาจารย์บอกว่าดีแล้ว มันไม่สงบมาดีแล้ว เขาหน้าเสียเลยนะ ทีนี้ ทำไมว่าดีแล้วนะจิตใครอาจารย์ถามว่างี้นะจิตใคร <laughs> จิตโยมอ้าวจิตตัวเองทำไมบังคับไม่ได้อ่ะ ทำไมไปชอบบังคับสามีไปชอบบังคับบุตรธิดาไปชอบบังคับคนงานไปชอบบังคับสิ่งนั้นสิ่งนี้เห็นไหมวันละวันโยมนั่นแหละเห็นไหม อาจารย์ไม่จะไปสอนส่วนลึกได้ไงก็ตื้นๆเขายังทำไม่ได้ เข้าใจไหมเนี่ยคุณชอบไปบังคับคนอื่น ชอบไปบังคับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ให้มันอยู่ตามอำนาจของตัวเองตัวเองยังบังคับตัวเองไม่ได้เลยเนะเขาก็อยากจะทำตามคุณเหมือนกันนั่นแหละเขาก็บังคับเขาไม่ได้เหมือนกัน เข้าใจไหม นั่นแหละเราทำตามตัวเท่าทำตัวเราเนี่ยเนี่ย ถ้าเราสงบทุกอย่างทุกอย่างสงบหมดเลยเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยเนี่ย เออเหมือนพระพุทธเจ้า ได้ก็ได้ไม่ได้พระองค์บอกฉันได้ตรัสรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะพวกคุณต้องไปตามฉันหมดนะพระองค์ไม่ได้ว่าอย่างนั้นเหรอ ใครจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ พระเทวทัตเป็นญาติไหม พระเทวทัตเป็นลุงนะ เป็นพี่ชายของพระนางพิมพานะรู้ไหมพระเทวทัตน่ะ เออพ่อตาของพระพุทธเจ้าคือพุทธสุปพุทธะ ถูกเป็นดินสูบทั้งสองคนเนี่ยนะ ทำไมพ่อตาแค้นไงแค้นที่พระองค์ทรงเสด็จเสด็จออกบวชออกผนวดหนีจากลูกสาวตัวเองไง เขาเขาแค้นมากเพราะว่าเสียหน้าว่างั้นเถอะนี่ก็นะเป็นทั้งราชานะทิ้งออกบวชได้ไงลูกฉันไม่ดีตรงไหนอย่างเงี้ยน่ะนะแค้น เออ พยายามทำลายพระเจ้าพยายามกันพระเจ้า แผ่นดินสูบนะ เทวทัตก็แผ่นดินสูบเป็นพี่ของ พระนางพิมพาไม่ใช่ใครที่ไหนนะเนี่ยพระองค์ยังช่วยไม่ได้เลยอย่างนี้นะเราเป็นใคร ถามหน่อยเราเป็นใครที่ไหน <laughs> ทำไมจะต้องบังคับอย่างที่มาว่านั่นนะโอ้ย จิตอัศจรรย์กับจิตปุถุชนนี่แหละเออจิต จิตปุถุชนมันอัศจรรย์ ชอบไปตกแต่ง <laughs> ชอบไปบังคับชอบไปกำหนดเนี่ย พอไม่ได้ก็เศร้า <laughs> เข้าใจไหม ทีนี้ไอ้ตรงที่แบบ ทางลัดที่สุดนะ ที่ปัญหาต่างๆคือสมาธิเท่านั้นนะ สมาธินี่ได้นี่คลายทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวค่อยๆอธิบายวันหลังสมาธิครบจบทุกอย่าง สมาธิดีมีทุกอย่างนะ จบไหมล่ะเอาปัญหามันเกิดจากความคิดใช่ไหม เราไม่คิดมันไม่จบเหรอ จบก็จบแล้ว